เตรียมเผาสีเทาเสียชีวิตปอดติดเชื้อค่ะ วันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้เตรียมเผาสีเทาตลกอาวุโส เตรียมเผาวันที่ สิบเก้า นี้แล้วล่ะค่ะ หลังตลกอาวุโสได้บริจาคร่างเป็นอาจารย์ใหญ่เตรียมเผาวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ สีเทาเป็นตลกอาวุโสหลังจากจากไปด้วยอาการปอดติดเชื้อที่โรงพยาบาลชลประทาน ตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากนั้นบริจาคร่างเป็นอาจารย์ใหญ่นั่นเองค่ะ โดยกำหนดการพิธีฌาปนกิจของอาสีเทาตลกอาวุโสหลังจากไปจากอาการปอดติดเชื้อเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บริจาคร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่ให้แก่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนั่นเองค่ะ ล่าสุดนี้ทางด้านของเพจ เฟซบุ๊ก ดาราภาพยนตร์ได้ออกมาโพสต์กำหนดงานฌาปนกิจสีเทาที่จัดขึ้นวันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกาที่วัดบางบัวได้ระบุว่าสีเทาศิลปินอาวุโสผู้เป็นตำนานตลกรุ่นใหญ่ผู้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร คือแสดงตลกด้วยหน้าตาท่าทางลักษณะหลังโก่งพุงป่องเหมือนกับเท่งตัวตลกดาราหนังตะลุงของทางภาคใต้ทางด้านของอาสีเทาหรือจรัล เพ็ชรเจริญ ตลกอาวุโสที่จากไปในวัย แปดสิบสี่ ปี ด้วยอาการปอดติดเชื้อเมื่อเวลาตีสอง สิบเก้า นาทีของวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัว ในโอกาสนี้ใครที่อยากจะไปร่วมสำหรับงานฌาปนกิจก็สามารถไปได้เลยล่ะค่ะ